อัปเดตนะคะข่าวสารกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะเพราะเห็นใครหลายคนเนาะก็ถามเข้ามานะคะว่าYouTube ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วหรือยังคะกับยอดวิว 24 ชั่วโมงแรกนะคะแน่นอนค่ะว่าตอนนี้ก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่า 24 ชั่วโมงแรกค่ะเพลง Ice Cream ของซีสาว Blackpink นะคะแล้วก็ Selena Gomez ค่ะทำไปได้นะคะ 79.08 ล้านวิวค่ะโอ้ไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่านับได้ว่านะคะเป็นยอดวิวที่เยอะที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกนะคะก็ตอนนี้ค่ะได้รับการยืนยันแล้วนะคะก็น้อยกว่าน้อง How มานิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย How You Like That ค่ะทำไปได้ 86.3 ล้านนะคะในขณะที่ Ice Cream ค่ะทำไปได้ 79.08 ล้านวิวนะคะก็ How You Like That เป็นอันดับที่ 2 แล้วก็ Ice Cream อยู่ในอันดับที่ 3 นะคะของ YouTube นะคะทั่วโลกค่ะที่มีการจัดอันดับนะคะแล้วก็ส่วนพรุ่งนี้นะคะแน่นอนค่ะว่ามีโปรเจกต์นะคะ Redo เพลง Ice Cream ค่ะก็คือเป็นการนะคะมารับชมนะคะเพลง Ice Cream ไปพร้อมๆกันนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ YG มันเป็นเรื่องที่ Blink ทั่วโลกนะคะนัดหมายกันเองนะคะแล้วก็ดูจากโปสเตอร์ตรงนี้นะแอดขอยึดเวลาจากโปสเตอร์แล้วกันนะคะก็คือเขาแจ้งมานะก็คือ 8 โมงเช้าเวลาเกาหลี ซึ่งเวลาเกาหลีนั้นจะเร็วกว่าประเทศไทย 2 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยก็จะเริ่มกันที่ 6 โมงเช้านั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ไปได้ยินข้อมูลมาว่าจะเป็น 4 โมงเย็น อันนั้นแอดไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนนะ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าเด็กนักเรียนจะไม่สะดวกช่วงเช้าหรือเปล่าเลยไปนัดช่วงเย็น อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าพร้อมตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วนะก็เอาที่ทุกคนสะดวกเลยละกันค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราทำนะเพื่อที่จะ support Blackpink นะคะ แล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับพวกเธอนะ แล้วก็เป็นการช่วยกันนะคะ กระตุ้นกระแสเพลงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้อยู่ในBillboard Hot 100 เนาะ แล้วก็เป็นการ cheer up นะในช่วง week ที่มันมีการเก็บคะแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดเนาะช่วยๆกันนะคะ เป็นการ support Blackpink ไปอีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นการรวมแรงรวมใจกันนะ ก็คิดว่าในเมื่อคนอื่นเขา ตั้งโปรเจกต์มาเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งละกัน ส่วนใครจะสะดวกเวลาไหนนะ ก็แล้วแต่ละกันค่ะ อันนี้มันไม่ได้แบบว่าบังคับกันเนาะ เรื่องอย่างนี้ไม่ต้องบังคับนะ เอาที่สะดวกละกันนะคะ ก็แอดสะดวกตั้งแต่เช้า แต่ส่วนคุณหรือว่าใครที่แบบเป็นนักเรียนอันนี้เข้าใจก็สะดวกช่วงเย็นก็ช่วงเย็นก็ได้นะก็มาแจ้งตรงนี้แล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า